สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดใจแม่หนุ่มซื่อสัตย์ขายหวยออนไลน์คนถูกสิบสองล้านไม่ตุกติกแม่วัยห้าสิบเก้าปีชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ดีใจกับลูกชายวัยสี่สิบเอ็ดปีพ่อค้าขายลอตเตอรี่มือใหม่เป็นคนซื่อสัตย์ไม่ตุกติกขายลอตเตอรี่ออนไลน์มีคนไทยในอิตาลีถูกสิบสองล้านแจ้งความระบุไม่ใช่ของตนเองพร้อมไปขึ้นเงินโอนให้ระบุที่ผ่านมามีคนถูกจะขึ้นเงินให้แล้วโอนไม่ต้องมารับลอตเตอรี่วันที่สองกุมภาพันธ์กรณีโลกออนไลน์ต่างออกมาชื่นชมนายวิชาญหรือกุ้งสังสีแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่สิบสี่หมู่ที่เก้าตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์พ่อค้าขายลอตเตอรี่ออนไลน์ที่โชว์ใบแจ้งความของสภ.ลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์โดยแจ้งความระบุว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ขายสลากหมายเลข เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์งวดที่หกชุดที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง จำนวนสองใบให้กับนางสาวเอนามสมมุติชาวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งทำงานอยู่ต่างประเทศสร้างความฮือฮาทางโลกออนไลน์เป็นอย่างมากต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมามักจะมีเรื่องฟ้องร้องหลายคดีในกรณีแย่งสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่รายนี้กลับระบุผู้ถูกหวยชัดเจนทั้งที่สลากอยู่กับตัวเองนางหยาดฟ้าสังสีแก้วอายุห้าสิบเก้าปีแม่ของนายวิชาญเล่าว่าลูกชายมีภรรยาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ปกติจะทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่จังหวัดภูเก็ตหลังจากมีโรคโควิดระบาดลูกชายได้กลับมาอยู่บ้านโดยหันมาขายลอตเตอรี่และเพิ่งจะขายได้มาประมาณสามเดือนที่ผ่านมาซึ่งจากการสอบถามลูกจะขายทั้งแบบออนไลน์และเดินขายเมื่อมีคนถูกรางวัลลูกชายมักจะอาสาไปขึ้นเงินให้แล้วโอนไปตามหมายเลขที่บัญชีของลูกค้าแต่ครั้งนี้มีคนไทยในต่างประเทศอิตาลีถูกสิบสองล้านลูกชายจึงอาสาไปขึ้นเงินให้แล้วจะโอนเงินไปตามช่องทางที่คนถูกกำหนดมาส่วนตัวรู้สึกดีใจและชื่นชมลูกชายที่ทำตามที่แม่เคยสอนว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานตอนนี้ลูกชายนำฉลากไปขึ้นเงินที่กองฉลากหลังจากนั้นจะได้นัดกับคนถูกรางวัลว่าจะให้ส่งเงินไปทางไหนส่วนตัวดีใจที่ลูกทำได้ถึงแม้ครอบครัวจะยากจนหาเช้ากินค่ำก็ตามแต่ไม่คิดที่จะไปเอาของคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นของตนเองขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ